สวัสดีครับเพื่อนๆ การ์ตูนนิทานหรรษาเสนอตอน นกกระสากับหมาจิ้งจอก
<laughs> เออ หัวเราะอะไรกันก็ไม่รู้เนอะ <laughs> ฮะ
นี่นี่เธอจำงานวันเกิดของแพะขาวได้ไหมสนุกมากเลยเธอว่าไหม
อ่ะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่เต่าจำได้มันหนุกหนานมากเลยนะแพะขาวนะชอบของขวัญของเธอมากเลยนะกล่องก็ใหญ่โบกับกระดาษห่อของขวัญก็จ่วยด้วยและของในกล่องก็ยังมีข้าวของอื่นๆอีกมากเลย
แหม ใครๆก็ชอบของขวัญของฉันทั้งนั้นแหละจ้า
เออ <laughs>
ว้าว ของขวัญเหรอ ของขวัญใหญ่ๆโตๆในนั้นต้องมีของมีค่าแน่เลย เอ๊ะ แล้วทำไงนะ เราถึงจะได้บ้างอ่ะ โอ้ นึกออกแล้ว เราก็จัดงานวันเกิดของเราบ้างดียาฮูแต่ว่ามีงานวันเกิดก็ต้องมีแขก งั้นก็ต้องมีอาหารด้วยละสิ เอ๊ะ แล้วทำไมเราจะต้องเลี้ยงแขกให้สิ้นเปลืองด้วยล่ะอ่านึกออกแล้วเราก็เชิญแค่นกกระสาตัวเดียวสิ เราจะเชิญแขกที่ให้ของขวัญราคาถูกๆทำไมกันเล่า
โยโฮ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดจ้าคุณจิ้งจอก
โอ้เชิญเลยคุณนกกระสา
เอ๊ะตายจริงทำไมงานวันเกิดของเธอถึงได้เงียบเหงาอย่างนี้ล่ะจ้าคุณจิ้งจอกไม่เห็นจะครึกครื้นประดับประดาเหมือนมีใครมาร่วมงานเลยนะจ๊ะ
อ๋อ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 เหรอเออเออเออจริงด้วยสิเออฉันนี่แย่จริงๆเลยดูสิมัวแต่วุ่นเรื่องอาหารเนี่ยแหละเลยลืมชวนใครๆซะสนิทเลยนะ เออแต่ก็ช่างเถอะแค่เธอมาฉันก็ดีใจแล้วนะแม่นกกระสาเพราะเธอเป็นแขกที่ให้ของขวัญเอ้ยเป็นแขกที่สำคัญกว่าใครๆเลยล่ะ
อืมจ้า อ๋อจ้า อืม
เออเกือบลืมไปเลยของขวัญอะของขวัญใช่ของขวัญฉันเอาไปเก็บก่อนดีกว่านะจะได้ไม่เกะกะไง
อ๋อจ้า
ตอนนี้ก็ได้เวลาเลี้ยงฉลองกันแล้วนะแม่นกกระสาเนี่ยซุปแสนอร่อยซึ่งฉันทำเป็นพิเศษเชียวนะ
อืม อ๋อ อืม
ลงมือทานกันดีกว่านะนะ
จ้า หิวเออเอ๋เอ๊ะเอ๋โอ้โอเอ๊ะ
โอ้ยทำไมไม่กินเหล้าคงจะอิ่มแล้วล่ะสิท่างั้นฉันจะกินเองกันแล้วกันนะ
อ๋อ อ้าว อ้าวกินหมดเลยฮึฮึ
อืมย่อยย่อยย่อย
อุ้ย งานเธอสนุกสนุกนะจ๊ะคุณจิ้งจอกแต่ว่าฉันต้องลากลับก่อนนะจ๊ะเออพอดีพรุ่งนี้ฉันกำลังจะจัดงานเลี้ยงที่บ้านพอดีจ้า จึงอยากจะขอเชิญเธอไปงานเลี้ยงด้วยเพื่อเป็นการตอบแทนที่เธอให้เกียรติเชิญฉันมาในงานวันนี้นะจ๊ะอุ้ยตายแล้วไม่ต้องเอาของขวัญไปแล้วนะจ๊ะเพราะว่าเป็นงานเลี้ยงแบบสนุกสนานเท่านั้นหวังว่าคงจะไม่ปฏิเสธนะจ๊ะ
อืม โอ้ยดี อื มดีจ้าดี โอ้เหรออืม โอ้โอยเชิญไปงานเลี้ยงโดยไม่ต้องเอาของขวัญไปเหรอแหมบังเอิญว่าฉันว่างพอดีเลยรับรองไปแน่จ้า
อือหือ จ้าบ๊ายบาย
แฮ่เรื่องกินฟรีใครจะปฏิเสธแล้วคอยดูนะตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะฉันจะไม่กินอะไรอีกเลยเพื่อเก็บท้องไว้กินงานเลี้ยงวันพรุ่งนี้ให้เต็มที่ไปเลย <laughs>
จ้า
ฮัลโหล สวัสดีครับอ๋อคือว่าผมมาตามคำเชิญแล้วครับ
อ๋อเอาละจ้า ตอนนี้ก็มากันครบแล้วนะจ๊ะแล้วก็ลงมือทานซุปที่ฉันปรุงด้วยสูตรพิเศษกันได้เลย
อืม อืม
ซึ่งในซุปนั้นมีทั้งปลากบหมักซอสรับรองว่าอร่อยมาก
อ่าฮะอ่าฮะดี แหมฟังแล้วน้ำลายใหญ่เออลืมอุ้ยชักอยากจะกินแล้วสิ
อืม
ไหนล่ะซุปพิเศษที่เธอว่าฮะ
อ้าว อยากทานก็ทานเลยสิคะคุณจิ้งจอกวางอยู่ตรงหน้าแล้วไง
ฮะเนี่ยนะ อาหารอร่อยของเธออยู่ในเหยือกคอสูงๆเนี่ยนะ แล้วเราเราเราไม่ใส่จานเหรอจ๊ะ
โอ้ไม่ได้จะไม่ได้ คืออาหารพิเศษที่ฉันทำเนี่ยนะ ต้องใส่เหยือกอย่างนี้ถึงจะอร่อย ถ้าขืนใส่จานแล้วก็จะจืดชืดไม่เป็นท่าเสียรสไปเลยจ้า เอาแล้วนะ ลงมือทานกันได้เลยค่ะคุณจิ้งจอก
ลองมั่ง นี่ยุยยุย
อ้าวเป็นยังไงบ้าง
พยายามจะนี่แหละ
กินสิจ้าคุณจิ้งจอก
โอ้ยเงยโอ้ยเจ็บจมูก
อ้าว แล้วทำไมไม่ทานล่ะจ้า อร่อยมากเลยนะ
คือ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 แขน
ดูสิ เพื่อนๆฉันทานกันอย่างอร็ดอร่อย
กินไม่ได้ เอ้ยแขนแขนมาก
โถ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 ตายจริง จะรีบกลับแล้วเหรอจ้าคุณจิ้งจอกเสียดายจังเลยอ้าแต่ก็เอาเถอะจ้า จะกลับก็กลับ อาหารในเหยือกเธอเดี๋ยวให้เพื่อนๆฉันทานกันแล้วกันนะจ๊ะ
มีมาตอกย้ำอีก
บ๊ายบาย หวังว่าอาหารคงอร่อยถูกปากนะจ๊ะคุณจิ้งจอก บ๊ายบาย
เฮ้ย โอ้ยจะบ้าแล้วตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้กินอะไรเลยอาหารงานเลี้ยงบ้านยายนกกระสาก็กินไม่ได้โอ้ยหิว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 มากเลยเงยโอ้ยต้องคุยขยะไง เออมีแค่กระดูกชิ้นเล็กนิดเดียวเองเหรอเนี่ยโถ่เอ้ยบ้าที่สุดเลยแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรกินนะยับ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 ย่อยเหมือนกันไหมยับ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 
อ่าจบไปอีกตอนแล้วนะครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าเราใช้เล่ห์กลกับคนอื่นได้ คนอื่นก็จะใช้เล่ห์กลกับเราได้เช่นกัน ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ